ผมก็ถามว่าภาคเอกชนเขามองอย่างไรเหมือนที่มีผู้นำ ท่านหนึ่งไปพูดว่าการศึกษาทุกวันนี้คนจบการศึกษา จบแล้วคิดไม่เป็น จบแล้วทำงานไม่เป็น อยากถามภาคเอกชนบริษัทใหญ่ๆยักษ์ใหญ่ของเมืองไทยอย่าง SCG ซึ่งเป็น HR ของ SCG ท่านบรรจงว่ามองว่า ผลผลิตของการศึกษาอย่างเงี้ยจะทำอย่างไรนะครับเชิญครับ
ครับก็ กล่าวสวัสดีนะครับท่านผู้บริหารมหาวิทยาลัยแล้วก็คณะรวมถึงนักศึกษานะครับผมว่า พอได้โจทย์จากท่านทูตสุรพลครับยากเพราะว่าประเด็นมันกว้างมาก ยากในการเรียบเรียงที่จะเห็นภาพแล้วเห็นความสำคัญว่า ทำไมเรื่องการศึกษามันสำคัญได้ยินมานานแล้วครับว่าปัญหาเรื่องการศึกษาการปฏิรูปการศึกษามันยาก ถามว่าแล้วมัน เกี่ยวข้องกับเรายังไงผมว่าทุกคนในห้องนี้เกี่ยวข้องหมดเลยไม่ว่าจะเป็นคนที่ดีไซน์แม่พิมพ์ออกมาหรือคนที่จะเป็นแม่พิมพ์ในอนาคตที่จะไปปั๊ม เยาวชนหรือทรัพยากรมนุษย์ของประเทศขององค์กรเนี่ยต่อไปในอนาคตอันนี้มันต้องคมมากๆแล้วรู้ว่า ผมก็คุยกับท่านทูตครับว่าสิ่งแรกต้องถามว่า why ทำไมเราต้องทำเรื่องนี้นะครับซึ่งท่านทูตดำรงเล่าให้ฟังหมดแล้วว่า GDP เราเป็นยังไง target เราถ้าเราดูเรื่องของความก้าวหน้าความก้าวหน้าเกี่ยวอะไรกับเรามันทำให้เราทุกคนในประเทศเวล ประเทศเราดีเรามั่งคั่งเรามีความคึกคักเหมือนจังหวัดขอนแก่นนะครับเมื่อวานคุยกับท่านทูตดำรง เมื่อ6 เดือนที่แล้วตอนนี้มาบรรยากาศมันดูคึกคักมันดู มีอะไรใหม่ๆเข้ามาเยอะแยะมันดูถึงกระแสเงินที่มันผ่านแล้วมันก็ทำให้ทุกคน หน้าตาแจ่มใสยิ้มแย้มอะไรอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นเองถามว่า สิ่งนี้มันจะเกิดจากอะไรมันก็เกิดจากคนครับ ตอนทำงานในบริษัทเอกชนเนี่ยเราพูดอยู่คำเดียวเลยครับว่า องค์กรมันไม่สามารถโตได้เกินศักยภาพของคน นะครับดังนั้นเองถามว่า ถ้าคนเราไม่เก่ง ธุรกิจมันจะไปรอดไหมก็คงไม่รอดมันก็คงไปตามคนที่มีความสามารถมีประสบการณ์เท่าไหนนะครับผม เข้างานกับ SCG มาประมาณสัก27 ปีจบปุ๊บได้งานเลยนะครับตอนนั้นจบปุ๊บได้งานเลย background ผมเรียนวิทย์คณิตช่างนะครับเรียนในช่างโปรไฟล์คือเขาเตรียมให้ผมเป็นวิศวะนะครับเป็นวิศวะแต่ว่าผม เกรดผมดีตั้งแต่ประถมเลยนะครับมัธยมต้นผม 4.00 หมดเลยแล้วเขาก็บอกว่าคะแนนดีอย่างเงี้ยต้องวิทย์คณิตช่างเป็นวิศวะอันนี้เมื่อสัก40เกือบ50 ปีที่แล้วนะครับอ๋อ40ประมาณ40 ปี นะครับผมก็ถามว่า แต่ผมมาสะดุดม้าตายคืออะไรรู้ไหมครับม.4 เทอม1ผมตกเคมี ผมได้0ตารางธาตุนี่ผมไม่เข้าหัวเลย แต่ถามว่าในขณะเดียวกันเนี่ยผมทำอะไร ผมเป็นตัวแทนโรงเรียนในการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ แล้วก็ได้รางวัลระดับกรุงเทพระดับประเทศ ผมก็ถามตัวเองว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเรา แล้วผมก็เลยอ่านหนังสือเองหมดเลยนะครับ สอบศิลป์คำนวณแล้วก็ติด คณะรัฐศาสตร์ที่เชียงใหม่ ตอนนั้นติดคะแนนมันต่ำเมื่อก่อนยังไม่ได้แบบ เราก็ต้องแบบ4อันดับนะครับ แล้วก็อยู่ตรงไหน แล้วก็คะแนนได้ตรงไหนไป แล้วก็เรียนมา วันที่ผมสัมภาษณ์ที่ SCG เนี่ย คนที่มาสัมภาษณ์นั่งรถไฟกับผมลงมา2คนจากเชียงใหม่ คนนั้นเขาเกรดดีกว่าผมเยอะเลยนะครับ เกรดดีกว่าผมเยอะเลย แต่เขาไม่ได้ ผมได้ ผมก็มานั่งดูว่าผมกับเขาต่างกันยังไง หลังจากที่ผมทำงานแล้วผมมาดู อ๋อ โปรไฟล์ผมมันไม่ได้แค่ ตัวทรานสคริปต์ที่มีนะครับ ตั้งแต่มัธยมผมทำโครงงานวิทยาศาสตร์ ตอนเรียนผมเป็นรองประธาน ค่ายอาสานะครับ ผมเป็นนายก คณะ นายกสโมนัก ศึกษาคณะนะครับ แล้วก็ที่บ้านผมทำธุรกิจ ผมก็ช่วยพ่อผมเวลารับแขกหรืออะไรต่างๆ สุดท้ายณวันนั้นเองถึงแม้ว่าบริษัทยังดูเกรดอยู่เนี่ย ผมว่าเขาก็ดูประสบการณ์ ดูว่าคุณผ่านอะไรมา ดู attribution ดู attitude ในแต่ละเรื่อง ดู skill ที่จะ match กับงานนั้นๆได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งณปัจจุบัน ก็ลักษณะเดียวกัน ผมมาอยู่ SCG เนี่ยผม อยู่จาก เริ่มงานจากตรงที่มันเป็นโรงงาน ผลิตปูนซีเมนต์ก็อยู่เกือบทุกโรงแล้วครับ ยกเว้นโรงงานทางใต้โรงเดียวที่ไม่ได้อยู่นะครับ อันนั้นมี standard อยู่แล้ว เพราะว่าทำมา100 ปีนะครับ100 ปีมี standard หมดแล้ว ดังนั้นเลือกแต่เกรดมา แล้วก็เป็นคนเก่งคนดีเข้ามา แล้วเดี๋ยวเราก็มีหลักสูตรที่เราพัฒนามี standard เข้ามาใหม่ แต่หลังจากนั้นมาเนี่ยผมจะไปอยู่ตรงที่มันเป็นธุรกิจใหม่ๆหมดเลย รวมถึงธุรกิจที่ เราไป ควบรวมไปซื้อจาก ที่ต่างประเทศแล้วก็ไปดูอย่างที่เช่นที่เวียดนาม สิ่งนี้ทำให้เราดูว่า โอ้ เราดูแต่เกรดไม่ได้ เราต้องดูคนที่มีประสบการณ์ว่าเขาทำงานอะไรมา เขาผ่านอะไรมา เพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าเขาทำงานนั้นๆได้ เพราะเราพลาดไม่ได้นะครับเราเป็น new business ที่มันพยายามจะต้องไป ถามว่าสิ่งนี้เราดูอะไร เราดู fundamental พื้นฐานเกรดเราดูแบบ ผมไม่มีคณะกรรมการสัมภาษณ์คนไหนไปถามเลยว่า วิชานี้คุณเรียนมาแล้วคุณได้อะไรทำไมเกรดอันนี้คุณน้อย ไม่ถามเลยนะครับเขาจะถามว่าถ้ามีประสบการณ์แล้วจะถามว่า อันเนี้ยตอนที่ทำอยู่ตรงเนี้ยมีโปรไฟล์ตรงนี้ตรงนี้เนี่ยทำอะไรมาลองเล่าให้ฟังซิ นะครับ อันนี้สำหรับคนที่มีประสบการณ์นะครับสำหรับนักศึกษาจบใหม่เขาจะถามว่าระหว่างเรียนไปฝึกงานที่ไหน มีโปรเจกต์ก่อนจบทำอะไร แล้วได้อะไรจากตรงนั้นมาบ้าง ซึ่งบริษัทจะดูตรงนี้แล้วก็ดูความพร้อมในการทำแต่ถามว่าพอเข้ามาปุ๊บ จะผ่านโปรไม่ผ่านโปร มันกลับไปที่ attitude แล้วก็ความมี fighting instinct ของเด็กแล้วว่าอยู่ฟิตกับองค์กรไหมนะครับ ผมเสีย เทคนิคเกี่ยวกับด้านโยธาไปทำขายตรง นะครับ ผมเสียวิศวกรมือดี ที่ทำงานแล้วเรามองว่าเรา teach เขาวิศวะจุฬานะครับ วิศวะจุฬาไฟฟ้า ผมเสียเขาไป เพราะว่าเขารู้สึกว่า work life เขาไม่ balance เขาลาออกไปอยู่รัฐวิสาหกิจแห่งหนึ่ง หลังจากนั้นสัก3-4 เดือนผมโทรไปถามเขาเป็นยังไงมั่งออกไปแล้วเป็นยังไง อยู่ตรงนี้สบายเลยครับ มีเวลากลางวันมีเวลานอน พักกลางวัน มีเวลาตีปิงปองด้วย ผมก็ โอ้มัน เราเสียบุคลากรสำคัญแบบนี้ ไป ผมว่ามันเกิดจากอะไรเนาะผมว่ามันเกิดจาก attitude จาก target ในชีวิต ซึ่งผมว่าอันนี้ไม่ใช่มาจากคณะศึกษานะครับผมว่า คนเรากว่าจะมีพฤติกรรม มีแนวคิดต่างๆ มันถูกสังคมมันรวมมาหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถ้าสมัยก่อนก็บวรใช่ไหมครับ บ้านวัดโรงเรียนเดี๋ยวนี้วัดเราตัดไปแล้วไม่ค่อยมีใครได้เข้านะครับ มันก็กลับมาเป็นเรื่องของ สื่อออนไลน์ สื่อสังคมคอนเทนต์มันคืออะไรนะครับ ผมตกใจมากที่ว่า <laughs> ผมเล่าให้ท่านฟังหลายครั้งว่า ผมถามนักศึกษาจบใหม่กำลังสัมภาษณ์ทุกอย่างไปได้ดีเลยครับ ผมถามมีคำถามสุดท้ายอยากถามอะไรไหม น้องก็ถามผมกลับมาว่าที่บริษัทพี่เนี่ย work life balance เป็นยังไงบ้างครับ คือผมว่า <laughs> ผมแอบช็อกนิดนึงว่า ผมไม่ได้นั่นนะครับ แต่ผมสงสัยว่าทำไมน้องน้องถึงสนใจเรื่องนี้ บริบทของสังคมมันเน้นไปเรื่องนี้หรือเปล่าทั้งที่ ย้อนกลับไปสมัยเราเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องรีบทำให้มันดีที่สุด มันหนักได้แรงเรามีภาระครอบครัวไม่มีอะไรเงี้ย หรือความสนใจด้านอื่นยังไม่มี อันนี้เป็นสิ่งที่คิดว่าน่าจะต้องปลูกฝังทำยังไงให้เด็กมี experience หรือ journey ที่รู้สึกว่ามี target ในชีวิตว่าจะทำอะไร แล้วเขาจะทำได้เอง เพราะว่าจริงๆ คนเก่งนะครับ เด็กๆเก่งมากนะครับ ถ้า assign งานเขาแล้ว buy in เขาได้เนี่ยเขาทำได้ไวไวกว่ารุ่นผมหรือรุ่นรองอย่างนี้เลย เพียงแต่ว่าทำยังไงให้เขารู้สึก buy แล้วก็มีความมันเขี้ยวที่อยากจะทำภาษาอังกฤษเรียกว่า passion แต่ผมว่าน่าตกผลึกว่ามันคือความมันเขี้ยว หรือแม้แต่ว่า พวก talent ในบริษัทเหมือนกันก็มี criteria เต็มไปหมดเลยตำราต่างชาติก็มี แต่หลายคนไม่นั้นผมก็มานั่งดูเอ๊ะคนที่มัน success กับไม่ success มันต่างกันยังไงนะอันนี้ตกผลึกด้วยตัวเองนะครับคือคนที่ success เนี่ยเขามีความหมั่นเคี้ยวเขาไม่กัดไม่ปล่อยจริงนะเขาไม่ยอมแล้วเขาพยายามเรียนรู้แล้วก็ผมว่าคล้ายๆกับที่ท่านอมรวิทย์ ให้ quote มาว่ามันคือเรื่องของตัว project base สำคัญแล้วสำคัญเหนือจากนั้นคือต้องมีโค้ชที่ดีที่ไป ตบเขากลับมาอยู่ใน track แล้วก็กลับไปทำว่าเราทำเรื่องนั้นไปเพื่ออะไรแล้วยังไงผมว่าการศึกษาผมไม่ห่วงเรื่องตัว content ครับผมกังวลเรื่อง direction กับเรื่องของความ target ในชีวิตของนักเรียนเนี่ยอันนี้สำคัญ น้องๆน้องๆด้านหลังอะครับต้องกลับไปถามเนาะว่า target ของเราเป็นอย่างไร แล้วเราจะทำให้มันสำเร็จได้อย่างไร ใครจะช่วยเราได้บ้างอันนี้ ต้องจริงจังกับมันนะครับฝากไว้ประมาณนี้ครับท่านครับ
ขอบคุณครับคุณบรรจงครับ ผมยังจำที่อัลเบิร์ตไอน์สไตน์พูดบอกว่า ความคิด สำคัญกว่าความรู้ นะฮะ skill ที่มีเนี่ยถ้าความคิดไม่ดีไปไม่ได้ ในขณะเดียวกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณบรรจงพูดก็คือว่า นอกจากมี skill แล้วเนี่ยความคิดเป็นเรื่องสำคัญมาก นั่นคือมี passion หรือภาษาพระคือมีฉันทะในการทำงาน นะครับเพราะฉะนั้น น้องๆนักศึกษาที่กำลังเรียนอยู่ ต้องเข้าใจสองคำนี้แล้วตีให้แตกว่าอะไรคือ skill ของเรา อันที่สอง passion เรามีไหมความคิดเราเป็นอย่างไรนะ ก็ฝากไว้แม้แต่ขั้นครูบาอาจารย์เนี่ยที่จะผลิตลูกศิษย์ออกไปก็ต้องถามว่า เรากำลังผลิตลูกศิษย์ให้เป็นคนอะไรอย่างไร บางแห่งเขาบอกว่าเขากำลังจะผลิต global citizen นะเป็นประชากรโลกซึ่งจะสอดคล้องกับสิ่งที่ท่านทูตดำรงต้องการ คือเราไม่ผลิตคนเป็นเพียงเพื่อรับใช้ ภายใน domestically นะฮะแต่ว่าผลิตคนรับใช้ทั้งโลกให้เป็น global citizen นะ